ก็วันนี้เรามาติดตามผลงานกันนะครับ มาโนโคทุเรียนนะครับ คือทุเรียนเป็นตัด ผลเป็นปีแรกนะครับ ทุเรียน5 ปีนะครับ
แปลงใครคะ
แปลงพี่สมพรพี่นงนุชนะครับนะ ก็ ทีมงานน้องๆนะครับ ก็ มาฟังเสียงกันมาดูผิวดูระยะเวลาเนาะก็คือต้องเอาทุเรียนคุณภาพจริงๆนะครับ ก็ยังกินภูเดียวยังดีเนาะ ก็ยังแทะภูเดียว
อ๋อ อันนี้เขา
ก็แทะอยู่ภูเดียวไม่เป็นไรไม่ลามไปทางไหน
กระรอกแทะก็เสีย
เสียเนาะ
ไม่สามารถเอาไปได้ ก็จะเอาไปแปรรูป
เป็นทุเรียนทอด
เป็นทุเรียนทอดกับพวกทุเรียนเชื่อมเนาะ
เชื่อม
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นทุเรียนปีแรกเราก็เลยไว้เยอะนิดนึงนะ
ปีแรก
เพื่อว่าไม่ให้มันเป็นหลุดเป็นจัมโบ้เนาะ
หลุดเป็นจัมโบ้เกินไซส์เกินขนาดนะครับ
อันนู้น
เนี่ย
ไปดูพี่สมพรกำลังขน หลังจากที่เราตัดเสร็จแล้ว น้องๆตัดเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะ กองไว้หรือว่าเอาเข่งใส่ไว้แล้วก็เอาเข่งมาใส่
วางไว้หรือ สงสัย รับเลียง โดยใช้สำล้อพ่วงข้างเนาะ
พี่เอาไปวางตรงนู้นตามไอ้นี่เลยให้เขาใส่เลยค่ะ เขาจะได้ใส่
เอาลำเลียง
ไปวางไว้ให้น้องๆจะได้ไม่ต้องกองกับพื้น ค่ะ
แต่ยังดียังไม่หลุด
จัมโบ้
เกินขนาดเยอะเนาะก็คือเราเลี้ยง เนี่ยอย่างนี้ยังไม่เกินขนาด4 โลฝ่า นะครับ
5 โล
4 โลฝ่าถึง 5 โลยังไม่เกินขนาด
ก็ยังเพราะว่าถ้าเป็นเกรด A B จะอยู่ที่ 2 โลถึง 5.5 เนาะปีนี้
5.5
ก็คือเราพยายามที่จะไว้เยอะนิดนึงนะคะอันนี้เขายังกำลังตัดอยู่ข้างหลัง
ใช่ครับ
มาโนดโค้ชทุเรียนคือ เป็นที่ปรึกษางานสวนเนาะเราก็จะดูแลเรื่องปุ๋ยยาแล้วก็โค้ชออนไลน์นะคะแต่ว่าถ้าเวลาที่ตัดทุเรียนเขาก็จะแจ้งให้เรามาเก็บภาพนะคะ
ใช่ครับ ปุ๋ยยา ใช่
วันนี้เรามาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่ๆน้องๆที่อยู่เขตอื่นอย่างเช่น
เก็บภาพกัน
อีสานภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนาะหรือว่า
ใต้
ภาคใต้อะไรเงี้ยได้ชมกันเนาะ
ได้ชมกันนะครับ
ค่ะ อันนี้ทุเรียนอันนี้ไว้ปีแรกเนาะ
ปีแรกครับ
เป็นทุเรียน4 ปีเนาะ
ทุเรียน4 ปีฝ่าแล้วก็เนี่ยตอนนี้เขาเข้า5 ปีฝ่าเนาะ
ใช่ค่ะ
เข้า5ปีฝ่า
ก็เนี่ยก็เริ่มแบบ
เริ่มที่จะ
ผลผลิตแล้ว
ติดแล้วนะครับ ก็ชื่นใจแทนชาวสวน นะครับ
ไปดูที่เขาตัด โอ้ต้นนู้นแบบ จะเห็นได้ว่าคนตัดจะอยู่ด้านบนนะคะ เคาะแล้วก็ฟังเสียง แล้วก็ดูลักษณะผล คนรับจะอยู่ด้านล่างนะคะ แล้วก็ขน
นะครับลักษณะของการตัดทุเรียนนะครับ ก็คือหลังดอกบาน เราจะนับสมมติดอกบานวันที่ 5 จนถึงวันที่ 10 เนี่ย เราจะนับวันที่ 8 เนาะ เป็นส่วนใหญ่ แล้วก็นับมาจนถึงระยะเก็บเกี่ยวก็คือ
หมอนทองกี่วันคะ
120 ถึง 130 วันเต็มที่เนาะก็คือ แต่ตอนนี้เกษตรกรเขาเอาแป้งไปตรวจ ก็คือเอาต้น ทุเรียนที่ต้นเนี่ยไปตรวจนะครับ ที่เกษตรแล้วก็ดูเช็คเนื้อแป้งนะว่าค่าเท่าไหร่นะครับ
แป้งประมาณเท่าไหร่ถึงตัดได้คะ
ประมาณ 32 นะครับ
ค่ะ แต่ถ้าเรานับวันเราสามารถนับ110ถึง120วันเนาะ
ครับ 110 ถึง 120 วันนะครับ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าตัดเสร็จแล้วเขาทำยังไงนะคะ เราก็จะขนด้วยรถสามล้อแบบนี้
ลำเลียงรถสามล้อเนาะไปที่ลาน
ค่ะ ไปที่ลานแล้วก็จะทำการชั่งนะคะ
ครับเรามาดูหลังสภาพการเก็บเกี่ยวนะครับเนี่ยคือ ของเราเนี่ยคือต้นไม่โทรมนะครับ
ใบยังมีออร่าอยู่เลย
ใบยังมีออร่าอยู่ใบ นะครับ ใบมีออร่าอยู่ใบแข็ง
เริ่มมีใบอ่อนมาแล้ว
ก็มีใบอ่อนและใบหนึ่งเนาะเขาเรียกว่าเป็นใบหนึ่งเราจะเก็บ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เนี่ยเราต้องทำใบนะครับ
ลูกที่เหลือนี่คือเป็นลูกที่แบบเป็นหางเนาะ
เป็นหางจริงๆครับคือ
คือยัง
มันเล็ก
สียังไม่ได้
สีไม่ได้ด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ก็ เขาเนี่ยคือเอาไว้เพื่อเนี่ยคือ ช่วยนะครับ ที่สีไม่ได้อะไรไม่ได้ แล้วก็น้องๆเนี่ยคือเราไม่ตัดสินใจลงไปเนาะจะไม่เสียคุณภาพเนาะเราเอาที่เนื้อได้เปอร์เซ็นต์ได้จริงๆนะครับ ก็ฝากติดตามหน่อยนะครับมโนโคตเรียนครับทุกช่องทางเลยนะครับ